สวัสดีครับ พอดีเห็นกีตาร์ใน Lazada Shopee พวกนี้แหละครับ เพจพวกนี้ ขายถูกดีนะครับ ก็เลยซื้อมาหัดเล่นใหม่ ตอนนี้ แกะเพลงเก่าครับ เพลงนี้ไม่ได้เล่นตั้งแต่ 20 ปีแล้ว <laughs> มาหัดเล่นใหม่ครับ มาหัดเล่นใหม่ หัดเล่นใหม่ได้ครับ คนเราเริ่มต้นกันใหม่ได้ เพลงนี้ อะไรก็ยอมของพี่เสก โลโซนะครับ ตอนสมัยผมเรียนปวชนะครับ ดังมากฮิตมาก และผมเล่นคล่องมากนะครับ สมัยนั้น แต่ตอนนี้เรามาหัดเล่นกันใหม่ครับ <laughs> ไปไม่ได้แล้ว มือแข็งหมดแล้ว 20 ปีผ่านไปอะไรก็เปลี่ยนแปลงนะครับ แต่เมื่อก่อนผมเล่นเพลงนี้โอ้โหมันมากจริงครับ อย่าโกหก <laughs> อย่าโกหกฉัน อย่าทำอย่างนั้น หลอกลวงกัน เธอนั้นจะได้อะไร เมื่อเธอมีเขา อยู่เต็มหัวใจ อย่าทำร้ายในการที่เธอเป็นว่ารักกัน สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ เก็บมานานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ทั้งเธอจะผิด ที่ยอมให้เธอ หลอกกันเรื่อยม